ยติเวโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขะโตโลกวิทูอนุตโรปุริสาทัมมสารฏิสาธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสสะวะคะตวะภะคะวะตะธัมโมสังจิตติโก อากาลิโกเอหิปาสิโกโอปนัญิโกปัจจตังเวทิตาภูวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกัสสังขูสามีสิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสสังขูยันติทางจตาลิปุริสายุคานิอาถาปุริสาบุคลายีสะภะคะวะโตสาวกัสังขูอาหุไนโยปาหุไนโย ยะขีนโยอัญชลีกะระณิโยอนุวัตรังบุญญะเกตังโลกัสสาติยินะมันมณีปิยังมังตังยาสังทาสังโกหัง มาตาปิตาวาโลรหังปะโพยตันจามหาราชาตว,วังมังโฌโปเทกาเลเทวสุปโพเสฐิกินจิเทวโอเยส โกปัญชงปัญชังทัสสะมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิโกุตโตภะกันตุเมสิติลาพังชนายะเจมะเนจินดาปิยังจัตถทางสับเพชนะนาพหุจินาปิยะมะมะ จักตาวาพุทธะรัตนังโอสะทงังอุตตะมังวะรังอ,อิตังเทวะมุมสนังพุทธะตะเตชนะสดจินานัตสันตุปัตตวาสะเพทุขาโวปะสะเมนตุ สัก,กัตวาธรรมะรัตรนังโอสตังอุตตะมังวะลังปริยะราหูปะสะมะนังธรรมเตชจนะสดตินานัสันตุปัตตวาสัพเพ,ยพะยา วุปสันีมเมนตุเตสก,กตะวาสังขฆรตะนงังโอสตังอุตตะมังวะลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังขะเตเีนสุธินาสเนสันตุปททวาสัพเพรูกาวุปสะเมนตุ ปิโสภคว,วาอหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปนโนสุขโตโลกวิทูอนุตโกบุริสธรรมสาลติสัททีวมนุษย์นังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธรรมโมธรรม สันติติโการิโกเอหิปัสสิโกโอปนาริโกปัจจตังเวทิตาภวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอาจถาปุริสาบุคราเอสัพคะวะโตเอ สาวกสังโคอาหุนายโยปาหุนายโยทัากินนยโยอันชลีกลยกันลนยโยอนุตร,รังคุญญากิตังโลกสสะติจินดามณีปิยะปิยังมันตังส,สังธาสังโกนังอุปะสันติสิเนหังมาตาปิตาวโลรละหังปะโพจันจะมหาราชา ตะวันมังโปสโตโนโทีปังกาเลเทโวสุปโปเสติจิงจิเทโวเยกสักโกปัจชะชังทัศมิงกินเนวาตัตตาปิยังกันกังสาลิปุโตภักวันตุเมสิทธิราพังจะนาละเยมะนีจินดาปิยัง จัตนะสัพเพชนาพะหุชนาปิยะมะมะสัตวาพุทธวะนังโอสะทังอุป,ปัฏฐมังวะังอิตสังเทวมนุสาาสานังพุทธเตเชนะนสุตทินานสันตุสัตวาสัพเพท,ทุกะวปะ สัมมิน,นุตีสักตวาธรรมรัตนาอุสพังอุตตะมังวะลังปะยะยังธรรมะมะังมเตเชนะสุตินาสันนัตสันสตุปิภยันอุปปมนตุสักตะปวัสัง ขะรัตนังโอสะตังอุตตะมังวะลังอาหูเนยังปาหูเนยังสังขเตเชนสุตินาลนสัตตุปัถวาสเพลโลคาโวปะนาเมนตุเตอิติปิโสภะคะวาอะหังสัมปัน ปโนวิชาจารณะสัมปโนสุขตโลกวิทวนุตโลปุริสธรรมสารติสาธาเทวันมนุษย์ในพุทโธพระกวาติสวะขาโตพระวาตตาธรรมโสดสันติติโกอาการิโกเอภะวียปสิโกโอปนาติโกปัจตังเวทิตาภูวินโยหิติสุปติปันโนพระวาตโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระวาตโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนพระกวาตโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระวาตโตสาวกสังโฆ ยติทางจาตารีปุริสายุคาณิอัตถปุริสาบุคาลาเยสภะกวัตตัวสาวกสังโฆอห,นหนุนยโยปหุเนยโยทักขิเนโยอัญเชลีกันแลนิยูอนุตตรังปัญญาขีตังโรกาาาัสซาตีจินดามณีปิยะมันตังยะสังธาสังโกนังอุปะสันติเสนเนหังมาตาปิตาวะโรอะหังปะโพ ตันจะมหาราชาตะวันมังโปสตุเนทีปังกาเลเทโวสุปโปเสธิจินติเทโวเยสกโกปัจชะชังทัศมิงกินเนวาตัสปิยังตันตังสาลิปุตโตภักวันโตเมสันติราพังจะานัเยมะนีจินดาปิยังจัน ทัตันสัมเพชนะนาพระโหชนะนาปิยะมะมะกะสัสตวาพุทธลันตานังโอสัพ,พังตุตตะวังวะลังอิตังเทวมโนุสานังพุทธเตเชนะุสตินาสันานส,สันตุปัตะวาสเพ,พทุกขาอุปสันเมนตุเตสก,กวาธรมรมะัตานังโอสับพ,พังอุตตะวะมัง วะลังปะลินาหูสมนังธรรมเตเชนะโสตินาสันทันนัสตุปัตตวาสเพยพายูปมาเมียนตุเตสกตะวาสังฆัตนังโอุสพังอุตมังวะลังอาหุายโยปหูนนย,ยังสังฆเตชิโหนตินาสนา ตุปตะวัสเพโลควูปะสันเมนตุเต